วิธีเพียรเพ่งพลังฌานสติปรมาณูสายฟ้าผ่า ตอนนี้กรรมฐานอย่างอื่น เพียงประคองไว้ให้เป็นไปตามปกติเท่านั้น ขณะนี้มุ่งแต่บากบั่น เพียรเพ่งฌานสติปรมาณูเข้าไปเพียงจุดเดียว คือเพียรเพ่งพลังฌานสติปรมาณู จี้ไปอยู่ตรงดั้งจมูกหัก หรือกึ่งกลางระหว่างในตาทั้งสองข้างนั่นเอง มันคิดอยู่ลึกอยู่ตื้น ก็ให้เพ่งเข้าไปจุดนั้น รับรองประสาทสมองไม่มีอันตรายหรอก อย่าให้ลูกในตาทั้งสองข้าง ดิ้นไปดิ้นมาเป็นอันขาด ทำให้เหมือนตะลึงลูกในตา หรือขึงลูกในตาแรงๆยิ่งดี รับรองลูกตาไม่เป็นอันตรายใดๆหรอกนะ เพราะมันเป็นวิธีสะกดอารมณ์ให้มีสมาธิมั่นคงเบื้องต้นเท่านั้น แล้วขบฟันล่างบนเข้าหากัน ผู้ที่มีฟันยังเต็มปากอยู่ ขบฟันให้แน่นเท่าใดยิ่งดี เมื่อครั้งอาตมาปฏิบัติอยู่นั้น ฟันขบกันเข้าจนรู้สึกเหมือนจมลงไปในเหงือกทุกซี่ เพราะขบฟันเพ่งสู้กับอารมณ์ จนยางตายไหลออกทุกขุมขน แม้อากาศจะหนาวเหน็บต่ำกว่าศูนย์องศา จนถึงลบห้าลบหกองศาก็ตาม อาการภายในกลับรู้สึกร้อนจนเหงื่อกายแตกชุ่มโชก ประหนึ่งยางตายไหลออกกระนั้น ตอนขณะปฏิบัติฟันทุกซี่ของอาตมา มันคลอนเหมือนจะหลุดออกได้ เจ็บมากบ้างน้อยบ้าง ดูดฟันจับจับก็ไม่ได้ มันเจ็บระบมไปหมด แต่พอปฏิบัติผ่านพ้นไปแล้ว ผลของฌานสมาบัติจะทำหน้าที่ประสานให้ดีดังเดิมเอง ทุกวันนี้อาตมาขบเคี้ยวเม็ดมะขามคั่วก็ยังได้ ฟันมันกลับแน่นเปรี้ย ยังกะหนุ่มๆตอนวัยยี่สิบแน่ ท่านผู้ปฏิบัติอย่าได้ตกใจหวั่นไหวกับเรื่องฟันเจ็บฟันคลอนเลย จากวิธีเพ่งฌานนี้ ผู้มีบารมีเขาไม่กลัวเรื่องจิ๊บจ้อยเรื่องขี้ผงขี้ฟันอย่างนี้หรอก จะมีก็แต่คนปัญญาทราม คนอ่อนแอ คนไม่มีความเพียร เท่านั้นที่จะกลัวตายกลัวเจ็บ กลัวปวด คือคนไม่มีบารมีนั่นแหละ จึงกลัวโน่นกลัวนี่ ชอบหวาดระแวงอยู่เรื่อย คนที่มีความเพียรแก่กล้าด้วยบารมี จนถึงที่สุดแล้ว ขอให้เห็นทางพ้นทุกข์เถอะ ถึงจะตายท่านก็ยอมตายคาที่ การเพ่งสติวิธีนี้ท่านเรียกว่าเพ่งฌาน หรือเพียรเพ่งสติของตนให้เป็นพลังฌาน ฌานแปลว่าเพ่ง ข้อนี้หมายความว่าให้เพ่งสติไว้จำเพาะตรงกลางใบหน้านั่นเอง นักปฏิบัติธรรมกรรมฐานทั่วโลกในยุคปัจจุบันนี้ ยังไม่เคยและยังไม่รู้วิธีอันแยบยลเฉียบขาดเช่นนี้ จึงต่างพากันปฏิบัติฝึกสมาธิแบบงูงูปลาปลาหรือแบบลูบลูบคลำคลำ เขาจึงไม่บรรลุ ธรรมพิเศษอันใดได้เลย ส่วนมากก็พากันบรรลุปรัชญาบ้าบอคอแตกกันทั้งโลก คือบรรลุแบบนักประพันธ์นักแต่งหนังสือ บรรลุเป็นนักเทศน์นักสอนบรรลุเป็นนักพูดเจ้าคารมมีคำคมเพื่อเถียงเอาชนะคู่ต่อสู้หรือเอาชนะคนอื่นๆด้วยชั้นเชิงแนวปรัชญาอันเหนือเมฆเท่านั้น นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายทั่วโลกในยุคนี้เขาพากันใช้พลังงานปรมาณูจากธาตุดินน้ำลมไฟในตัวเขาให้สูญสิ้นไปเปล่าๆอย่างเช่น เขากำหนดวกไปวนมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เริ่มกำหนดตั้งแต่วันบวชจนกระทั่งแก่ตายเข้าโลงก็ยังไม่เห็นผลบรรลุได้ กำหนดอย่างไม่มีขอบเขตหยุดยั้งกำหนดให้ติดอยู่กับสมมติบัญญัติเพลิดเพลินอย่างไม่รู้จักเบื่อหน่าย และคนส่วนใหญ่ส่วนมาก มักคิดเรื่อยเปื่อยติดไปกับอารมณ์ตะพึดตะพือ พลังของปรมาณูจึงสูญหายไปเปล่าๆทีนี้ให้เราหักหรือหันกำลังของสตินทรีย์ฌานปรมาณูเพ่งกลับมาปิดทวารทั้งเก้าเอาไว้ หมายถึงการเพ่งฌานสติปรมาณูมาปักไว้ตรงดั้งจมูกหัก อย่าให้มันคิดเรื่อยเปื่อยไปตามอารมณ์เหมือนแต่ก่อน กดมันบังคับมันไว้จนสุดฤทธิ์สุดกำลัง เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ตายเป็นตายหรือจะอย่างไรก็ช่างหัวมัน เพราะเราเคยตามใจมันมานานแล้ว หากมันจะขยับจะคิดก็เพ่งตัดเอาไว้เพ่งบังคับแน่วแน่ตัดเอาไว้ จะนานกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ช่างหัวมัน หากทำติดต่อกันรับรองคงไม่เกินเจ็ดปีเป็นเกณฑ์อย่างช้าที่สุด เฉพาะผู้มีตบะอันแก่กล้าอาจใช้เวลาเพียงเก้าวันสิบวันหรือ สองถึงสาม เดือนก็จะได้บรรลุถึงขั้นพระอรหันตผลได้ ให้เราเพียรเพ่งพลังฌานสติปรมาณูต่อสู้กับความคิดปรุงแต่ง เวลามันไม่คิดปรุงแต่งก็ปักฌานสติปรมาณูไว้ตรงดั้งจมูกหักตลอดเวลาทุกนาที ถ้าเราเพียรเพ่งฌานสติปรมาณูนานๆเข้า พลังฌานอันมหาศาลของธาตุปรมาณูจะรวมพลังกันเข้าไม่กระจัดกระจายเหมือนแต่ก่อน เมื่อพลังปรมาณูที่มีพลังมหาศาลรวมพลังกันเข้าที่จุดหทัยประสาทแล้ว เมื่อพลังปรมาณูแก่กล้าสุดขีดแล้ว ก็จะเกิดเป็นพลังปรมาณูมโนมยิทธิเป็นตบะพลังฌานสติปรมาณูสายฟ้าผ่าอันคมเฉียบขาด ดุจดาบสายฟ้าที่ถูกชักออกจากฝัก ดุจดังธนูอาญาสิทธิ์หลุดออกจากแหล่ง พุ่งทะยานเข้าหาเป้าอย่างแม่นยำ และไม่มีระหว่างขั้น พลังฌานสติปรมาณูสายฟ้าผ่า จะพุ่งเข้าสู่เป้ามโนทวารทะยานเข้าตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารลงได้โดยเด็ดขาดอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ส่วนลิ้น จงพยายามอย่าให้ลิ้นนั้นเคลื่อนดิ้นไปดิ้นมาเป็นอันขาด หากมันดุกดิกไม่ยอมหยุดนิ่ง นั่นเป็นเพราะมันนึกพูดไปกับอารมณ์อยู่ที่ลิ้น หรือนึกวิตกวิจารอยู่ที่ลิ้น ก็ให้ยกลิ้นขึ้นกดเพดานบนจะกดให้แน่นๆแรงๆยิ่งดี ถ้ามันนึกพูดไปกับอารมณ์ตรงลิ้น อาการนึกพูดวิตกวิจารอยู่ที่ลิ้นนั้น มันจะดับเร็วอยู่หรอก เมื่อลิ้นหมดปฏิกิริยาหยุดนึกพูดแล้ว ก็ให้รีบเพ่งพลังฌานสติปรมาณูสายฟ้าผ่า ขึ้นไปปักไว้ที่ตรงดั้งจมูกหักตามเดิม อาตมาเพียรเพ่งโดยวิธีนี้ อาตมาเพียรเพ่งโดยวิธีเช่นนี้จนตลอดออกพรรษา จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วันนั้นรู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษ อากาศของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ก็เริ่มหนาวเยือกเย็นขึ้นมาแล้ว อาตมารีบส่งน้ำตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นประจำ ตอนจะส่งน้ำในวันนั้น บังเอิญยังไงก็ไม่รู้ อาตมาได้แหงนหน้าขึ้นไปดูดวงตะวัน แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ สายตาทื่อไปหมดเลยตอนนั้น เลยนึกย้อนไปถึงพุทธกาล คือนึกให้รู้ตามอนุพุทธประวัตินั่นแหละ ว่านักบวชสมัยก่อนพุทธกาลโดยมาก พากันออกบวชเป็นฤาษีชีไพร ตั้งตนเป็นศาสดาอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร และก็มีการบวงสรวงบูชายัญ และมีการเพ่งกองไฟกันแทบทั้งนั้น คือเพ่งไฟเพื่อทำให้ตนมีตบะแก่กล้า เพื่อให้ตบะอันแก่กล้านั้นร้อนขึ้นไปถึงเทวโลกพรหมโลก เพื่อให้เทพเจ้าเบื้องบนสวงสวรรค์เสด็จลงมาประทานพระอมตะธรรมให้ตนตามปรารถนา อาตมาเลยนึกน้อมเข้ามาใส่ใจดูว่า ฤาษีชีไพรเหล่านั้นท่านพากันย่างไฟเพ่งไฟเป็นประจำ เพ่งเป็นสิบปียี่สิบปี หรือเพ่งจนแก่ตายไปก็มี สายตานอกและสายตาในของท่าน คงคมกล้าเอาการ เพราะสายตาที่สู้กับเปลวไฟแสงไฟ โดยไม่มีการกระพริบตานั้น คงเป็นสายตานอกและสายตาในที่คมกล้าที่สุด และคงเป็นสายตาในที่ควรแก่การงานเบื้องสูง โดยไม่ติดขัดหรือขัดข้องอะไรเลย